สาวป่วยโควิดเฮลั่นกลางโรงพยาบาลสนามถูกหวยเป็นครั้งแรกในชีวิตหลังนายกอบจ.แจกหวยหนึ่งร้อยใบนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าชัยนาทและนายอนุสรณ์นาคาสายนายกอบจ.ชัยนาทให้การต้อนรับพระผู้ประกาศสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยพร้อมคณะเพื่อประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ให้ศีลให้พรแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทพร้อมแจกสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหนึ่งร้อยใบให้แก่ผู้ป่วยโดยทางหญิงสาวคนดังกล่าวเปิดเผยกับทางทีมข่าวว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะถูกสลากเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะซื้อเองไม่เคยถูกรางวัลเลยแต่ครั้งนี้ถูกได้เงินก็ดีใจได้ทั้งโชคทั้งพรจากพระที่มาสวดให้พรถึงที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้และไม่คิดเลยว่ามาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามจะได้ยินเสียงพระสวดและได้ทำบุญเช่นนี้